ดูกันชัดๆ มิว นิษฐาอวดพุงน้อยหลังประกาศเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วแต่ออร่ายังสวยสะพรั่งรวมๆดูแล้วมองไม่ออกเลยว่าท้อง หลัง มิว นิษฐา จิรยั่งยืน ประกาศข่าวดีให้แฟนๆดีใจกันทั่วบ้านทั่วเมือง เรื่องกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สองให้กับสามีไฮโซเซนต์ ธราภุช คูหาเปรมกิจตามที่วางแพลนไว้สำเร็จ ล่าสุดมิว นิษฐาควงคู่สามีไปออกงานที่ประเทศเกาหลีด้วยคาร์ดิแกนสุดชิคปลดกระดุม3เม็ดล่างเผยให้เห็นพุงน้อยๆน่าเอ็นดูของคุณแม่ ซึ่งภาพรวมดูแล้วแทบมองไม่ออกว่ามีเจ้าตัวน้อยอยู่ในท้องด้วยอีกคน ความสวยสะพรั่งไม่ยอมสร่างของมิวทำเอาแฟนๆแห่คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า มิว นิษฐาเป็นคุณแม่ท้องลูกสองที่ยังสวยสะพรั่งออร่านางเอกพุ่งทะลุจอละสายตาไม่ได้เลย ถ้าเจ้าจิ๋วออกมาแล้วต้องหน้าตาสวยหล่อเหมือนพ่อกับแม่แน่นอน